สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชว์ตัว
ต้องไปใส่ตัวหนีบแล้ว
วิกเตอร์ 500
ช่างเอ็มต้องจัดตัวหนีบแล้วเนี่ย
ตัวนี้คือเน้นแรง
ใส่ตัวยก
คันนี้เน้นแรงอย่างเดียว
อ๋อ
สวยด้วยแรงด้วยสวยด้วยแรงด้วย ห้องเครื่องก็ครบแล้ว ขาดอย่างเดียวคือท่อ นี่ทำอะไรเนี่ย ให้ใช้แค่ยกรถแค่นี้ทำไมถึงต้องมอมขนาดนี้
โอ้โหดูรถ อันนั้นให้เขาหน่อยตัวยกหัว จัดแล้วมันเป็น
จัดแล้ว
เลยแต่ยังไม่มา
ยังไม่มา ตัวยกหัวนี้เป็นตัว VIP ด้วยนะ
ข้างในนี่เป็นเครื่องเสียงเหรอ ครับ มันก็หลังต้องใส่ตัวยิงคู่เลย
คันนี้คือครบหมดแล้วทุกอย่างคือมีกล่องพ่วง2ใบ ก็เป็นปั๊ม3 โล
นี่ทำไมก้านพ่วงไม่
แล้วก็เป็น แป๊บใหญ่รางใหญ่แป๊บใหญ่รางใหญ่ มีเก็บสายไฟ มีเทอร์โบ มีห้องเครื่องแล้ว เรียบร้อยคันนี้ เยอะอยู่ ทำเยอะอยู่คันนี้
เกต 5
เน้นแรง
อันนี้บอกไอ้นี่อะไรนะ regulate
เลกูเลต
ในปั๊มติ๊กอะ
อะไรนะปั๊มติ๊กอยู่ใต้ท้องนู่น
ปั๊มติ๊ก อ๋อ
อยู่ข้างล่างคันนี้มีครบแล้วระบบน้ำมัน
กองใช้อันเดิมเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ก็เปลี่ยนรางใหม่แล้ว
เปลี่ยนแป๊บใหญ่รางใหญ่
อ๋อโอ้
เป็นตรงรุ่นเลย JO 8E ไหม
ดีการเลยอะ JO8E
แล้วก็เป็น แรกๆมันเป็นปั๊ม2โล นี้ใส่ปั๊ม3โลแล้ว
โอ้ เปลี่ยนปั๊ม3 โลใส่อีก
ใส่ปั๊ม3โลเลย ตรงรุ่น
โอ้ รถพี่นนท์ต้องจัดแล้วเนี่ยฮะ
เทอร์โบนี่ลูกยังกาหม้อหุงข้าว
ใส่แล้วเอาปั๊ม3 โลมาใส่ นี่ปั๊มใหม่ได้ ถ้ารถพี่นนท์ไม่แรงก็ต้องใส่ ปั๊ม3 โล
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนแป๊บใหญ่
แบบใหญ่รางใหญ่รางใหญ่
รางเดิมใช่ไหม โอ้รางใหญ่แป๊บใหญ่แค่นั้นจบ เปลี่ยนรางใหม่ครับ
เปลี่ยนรางใหม่เพราะรางเดิมมันมาเป็นรางเล็ก
อ๋อรางเดิมเป็นรางเล็ก
ใช่รางเล็ก
เนี่ยแป๊บมันจะเล็กๆอย่างนี้อันเดิม อันนี้เราใส่แป๊บใหญ่
ใช่
แต่
ถ้าปั๊มมันใหญ่แล้วมันก็ต้องเป็นแป๊บใหญ่รางใหญ่ไง
ถ้าเป็นรถบ้านเรา24นี่บ้านเราจะไม่มี
เก็บห้องเครื่องคันนี้เก็บห้องเครื่องหัว fitting ทุกจุดแล้วก็มีงานเก็บสายไฟคือลบหมดนี่คือรถสภาพมอมแมมนี่คือรถใช้งานจริงๆเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากงานแล้วก็ให้เรามาถ่าย
อ๋อ ก็เลย
เวสเกตแท้คันนี้ เทอร์โบสมาร์ทแท้
รถของพี่นนท์เสียหมดนี้
เทอร์โบนี่น่าจะเป็น โฮเซน55นะ
ไม่ได้ดู
ไม่อยากมุดเข้าไปเลอะ
ไปเปลี่ยนปั๊ม3 โล
เลอะมากรถเขาอะดูดิ
เปลี่ยนแต่ลูกชายหน่อย
คันนี้เน้นแรงบอกเลยเน้นแรง
ไอ้นี่เป็นเล็กพี่นนท์
สายเถื่อนคันนี้สายเถื่อน
เอา4 โลเลยนะ
สายเถื่อนคันนี้
โอ้ดูหวอดิ ตัวใหญ่กับตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็ก มุดดูเดินแค่เดินเฉียดอะดูดิ
ประมาณนี้เรานอนทำอยู่อ่ะ
นี่แบบเน้นสวยแล้วก็เน้นแรงด้วยค่ะนี้บ้าพลัง
บ้า
ค่อนข้างจะบ้าพลัง
รถไม่ได้บ้าพลัง
รถไม่ได้บ้าพลังคนบ้าใช่ไหม คนบ้า ก็คือถ้าใคร เดิมๆมาเขาเป็นแป๊บเล็กรางเล็กเป็นปั๊ม2 โล เขาจะเน้นแบบว่ายังไงอะขับ ประหยัดน้ำมันเนาะ อันนี้ มันกินมากกว่าเดิมไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่กิน
ปกติ
ปกติ ก็รถมันกำลังมันเหลือเนาะมันมีแรงม้ามันเพิ่มขึ้นแล้วก็ มันมี แบบรถมันมี torque กันเนาะแรงออกมันก็ดีกว่ารถเดิมๆ
คนละเรื่องอ่ะ
คนละเรื่องแต่เรายังไม่ได้พาไปลองนั่งแต่ไว้คลิปหน้าวันนี้คือแบบว่าฝนมันตกอยู่ไม่ค่อยเป็นใจ เดี๋ยวเรารอคลิปหน้าแล้วแบบค่อยพาไปลองนั่ง คันนี้คือแบบว่าเบิ้ลตัดสับระเบิดเลยอะ เห็นแบบว่า body ใหญ่ๆแบบนี้คือปิวอะบอกเลย
เอาเขียนนะข้างล่างข้างล่าง
สองคนนั้นงงทำไมมัน ทำไมเสียงมันเบิ้ลตัดจังวะเขาว่า
เราวิจัยอยู่
กำลังวิจัยอยู่ เดี๋ยววิจัยเสร็จก็จะเดินออกมา ตอนนี้กำลังทำการวิจัยอยู่ คันนี้บอกเลยว่าครบจริงๆคันเนี้ย ใครจะบ้าขนาดนี้ต้องใส่จะหาตัวเปรียบยากก็บอกเลยพอๆกับอะไรนะยักษ์เขียวอ่ะ
เกี่ยว
ยักษ์เขียวยักษ์เขียว
บ้านเขาก็อยู่ตรงนั้น
พอๆกับยักษ์เขียวอ่ะ
บ้านเขาอยู่ตรงนั้นพอดี
คือใครจะแบบว่า ใครจะทำ step นี้นะ
รถแรงจนท่อแตกอ่ะ
ท่อแตกไม่เขาตั้งใจจะทำท่อคู่อยู่แล้ว
แตก อ๋อเหรอ
แต่ทีนี้รถเขายังวิ่งงานอยู่ไง
ท่อมัน แตกตรงนั้นนะ
ใช่
นิดนึง
มันไม่ใช่มันก็คงจะไม่แตกเราเป็นข้ออ้างไงเดี๋ยวจะได้รถมาทำท่อได้อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเข้าไม่ทันเลย
จะจัดใหม่อีกแล้วอย่างเงี้ย จะเอาท่อแบบขึ้นข้างหัวเก่งเลยอะ
อันนี้ใส่กล่องดันรางเลยเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีกล่องดันรางกล่อง
ดันยก
ดันยกหัวฉีด
อันนี้มาครบเลย
ไม่ได้ข้างด้วยวะ
ไล่ข้าง
ไรข้างครับ
ไล่ข้าง
แต่ยังไม่ได้เก็บสวยแบบเต็มพิกัดเนาะ
ยัง
นี่
รออยู่ครับ
รออยู่
นี่ เดี๋ยวมันโหดเพราะว่ามีกล่อง ดันรางกล่องยกหัวฉีด ของอะไรนะ
โปรสปีด
โปสปีด
ปีด
นี่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะรับใส่อย่างเดียว
เบิร์นยางได้เลย
<laughs> ใช่เปล่า body ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ไม่มีล็อกเบรกนะถ้าล็อกเบรกจะเบิร์นยางแล้ว
ถ้าเกิดไปส่งไข่นะเอาไข่ไว้ข้างหน้าคงจะไปกองอยู่ประตูหลังเลยไข่รังไข่
<laughs>
รถแรงๆอย่างเงี้ยต้องไปขนไม้ยูคา
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องใช้คนขนลงเนี่ยออกตัว
อ๋อยก
อ๋อ
แค่หนึ่งปุ๊บพุ่งเลย
เอาตัวให้มันลงเลย
อ๋อ
ไม้มันจะลงเองอัตโนมัติ
แม่
โหดร้ายมากเลยอยากให้ไปขนไม้ยูคารถเขาสวยๆขนาดนี้
ไม้มันจะโดดลงเองเลย ดับเกียร์สองก็ได้กระโดดออกมาเลย เหรอ นี่เราส่งในโรงงานสบู่
สายดิบสายเถื่อนก็ต้องแบบ
โรงงานสบู่นะ
ต้องคันนี้เลยเถื่อนจริงๆคันนี้
เสียโรงงานสบู่ครับ
ใครจะแบบว่า
เจอทักได้นะครับ
เจอทักได้
ป้ายเป็นฉะเชิงเทรา
ใช่ใช่ใช่
นะ แต่รถอะอยู่ลาดลี อยู่บ้านไร่ ครับได้ครับคันนี้แรงจริงๆขนาดดินด่วนก็ยังอู้เลย
ร้องอู้เลย เคยเจอแต่
ไปพี่วุฒิ ไปลองไหม ลองขึ้นไปเบิ้ลดูดิ
จริงๆพาไปนั่งได้นะ
ขึ้นไปลองเหยียบดูดิ
พาไปนั่งได้นะ
ขึ้นไปนั่งลองเหยียบดูไปเอาหัวลงเอาหัวลง
เนี่ยขึ้นได้เลย
เอาหัวลงเอาหัวลง
ไปดิให้เจ้าของเขาพาไปนั่ง สักรอบหนึ่ง
พี่ต้องลองไปสักรอบไป จะได้รู้
แน่แน่ดูทำหน้าดิ
ผมลองแล้ว
ดูทำหน้าดิ
ไปลองสำนักเอ็มตีระเบิดต้องลองมาให้ถึงดิ
หมายถึง
ไป แล้วก็ให้เขาส่งตรงปากซอยนะ
ส่งปากซอย
ไป
พาไปลองเส้นคลองอ่ะ
เส้นคลองไปแล้วเพื่อน
เส้นคลอง
เส้นคลองไปลองดิไม่โหดหรอกถ้าไม่ใช่เอ็มอ่ะให้ของเขาขับ
นี่ ก็ จะออกไปลองละเดี๋ยวให้พี่วุฒิ
ไป
ยังเดี๋ยวจะว่ามาไม่ถึงเดี๋ยวลองไปนั่งดูเดี๋ยวลองไปนั่งดู ว่า มันจะเป็นยังไง
คนขี้กลัวเลยนะ
เขาขี้กลัว
นี่
คนขี้กลัว
กลัวเนี่ย แต่ไม่ได้โหดเหมือนเอ็มตีระเบิดไปเลยถ้าเจ้าของเขาขับเองอะไป ลองดู พี่ต้องเคยพี่ต้องลองว่าถ้าออกจากฝั่งนั้นเนี่ยมันจะพุ่งแค่ไหนไปลองแล้ว
เดี๋ยวไปต่อ กันคลิปหน้าเลยค่ะเพราะว่าสำหรับคลิปนี้เขาจะออกไปเทสรถกันแล้วใครเข้ามาดูก็คือ
ไม่ได้พูดให้ ไปลอง
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เนี่ยไปละเคิมละเคิมละ พี่ท็อปไปดิ
ไม่คือเราลองแล้วอยากให้แกได้ลองบ้างว่าให้แกไปเทียบว่า ทำตรงนี้กับตรงนู้นมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
แกจะได้ไปพูดว่า
จะได้มีการบ้าน
จะได้ไปพูดว่าอยากทำเหมือนเขาวันนี้
เออในดูท้าขึ้น
เดี๋ยวให้ดินด่วนไปลอง
ให้ดินด่วนไปลอง ออกไป test ก่อน
เอาไปเทส
ไป test ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าดีกว่าเรามาฟังเสียงดินด่วนกัน
ใช่
ว่าเขาจะพูดยังไงกลับมาเดี๋ยวรอฟังกันได้เลย
แต่ถ้าเอ็มตีระเบิดขับนะแกโดดลงเลย
แกโดดลงเลย
แกกลัวแกไม่ค่อยอยากขึ้นหรอก
อ๋อว่าแล้วเห็นมาทำหน้าลึกลักลึกลัก
แกรัก ชีวิตแกมาก
แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่ไปลองมาแล้ว
แบบเบิ้ลตัดเลยป่ะ
ฮะ
ตัดแบบตัดจริงๆ
ใช่ตัดแบบ
อาการเป็นยังไง
อาการแบบนั่งไปก็เสียวสันหลัง
นั่งไปก็เสียวสันหลังไปก็ว่า
พี่ได้ลองขับไหม
ไม่ได้ลองขับ
ทำไมไม่ขอเขาลองอ่ะ
มาแล้ว
BM มา
เบิร์นยัง
BM มาครับ
หัวจะปวด
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่
นี่ confirm จากเสียงพี่วุฒิดินด่วนเลยนี่ไปลองนั่งมาแล้ว ไปลองนั่งมาพี่วุฒิเป็นไงมั่งอาการอุ้ยมดกัดตีน
อาการแบบไม่กล้านั่งด้วยครับ
ไม่กล้านั่งด้วย
สวัสดีครับผม
ไม่กล้านั่งด้วยเขาบอก
ถ้าทางแบบใหญ่ๆกล้านั่งอยู่แบบ
กล้านั่งอยู่
ทางริมคลองอ่ะ
เออ <laughs> นี่ไงไปกับลงไปกับเสีย
นี่
แล้วรถตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าสับไม่ต้องรอรอบเลยเขาว่า
ไม่ต้องรอรอบเลยแบบ
มันไปฟิวๆของมันเลย
ใช่ขนาดรถหนังอะ
รถหนักน้ำหนักมันเยอะคันนี้มันเป็น6 ล้อใหญ่
อันนี้แรง
คันนี้แรง